ประกายมีปัญหาเรื่องของมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งเต้านมนี่เมื่อทราบว่าตัวเองเป็นเมื่อไหร่ครับเมื่อปีสามแปดนะคะ25 3 8สาเป็นตอนนั้นเนี่ยคือมีอาการเริ่มต้นยังไงไม่อาการเริ่มต้นนี้จะเป็นซีดนะคะมีเป็ีสามแปดนะคะเป็นซีดค,ค่ะแล้วพอเป็นซีดแล้วก็ไปทาแมมโมแกรมไปทาแล้วก็ไปผ่าก้อนเนื้อค่ะก็คือผ่าเอาซีดออกใช่ค่ะ uh huh. แล้วก็ออกมาแล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยพอปีห้าสองมาก็จะมีอาการนะคะเพราะว่าเวลาเราทํางานหรือว่าเวลาเราใช้มืออะไรอย่างงี้ค่ะมันจะมีเลือดซึมออกตรงหัวนมอะค่ะหมอเขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าเขาก็เลยส่งให้เราไปที่ศูนย์มะเร็งเลยอะค่ะเพราะว่าตรงนั้นจะมีอุปกรณ์ครบอะค่ะแสดงว่าตรวจพบก้อนเนื้อจ้ะ ขนาดเท่าไหร่ฮะประมาณเจ็ดเซนนะคะคุณมอกให้ให้สองทางเลือกเองก็คือไม่คว้านก็ตัดจ้ะพอตัดเสร็จแล้วคุณบอกก็นัดให้คีโมต่อค่ะก็ไปให้คีโมสี่เข็มอค่ะนี่คือเมื่อปีปีห้าสองอะค่ะสองประมาณกลางปีอะค่ะกลางปีห้าสองแล้วปกตินี้ก็จะจบประมาณเดือนตุลานะคะให้คีโมนะคะสี่เข็มอะค่ะแล้วทีนี้ก็เลยเข็มแรก ก็ผ่านค่ะพอเข็มที่สองมาร่างกายของเรานี้ได้รับยาลงไปทําให้สุขภาพเราไม่ค่อยแข็งแรงนะ,ะคะก็เกล็ดเลือดก็ต่ําอืำพอจะไม่ให้คีโมเข็มที่สองไม่ได้ะะ่ะคะก็กลับมาคุณหมอให้กลับมาอีกทีหนึ่งบอกว่าเกล็ดเลือดเราไม่ถึงนะเกล็ดเลือดเราตา่ํายังไงก็มารอบหน้าหวังว่าจะได้นะพอมารู้จักคุณตุ้ยอะค่ะคเขาก็แนะนําว่าเอกินบีมสิพี่ ทานวันละหนึ่งซองแล้วก็เก้าแคปซูลนะคะวันละหนึ่งซองพร้อมกับเก้าแคปซูลใช่ก่อน uh huh. อาหารนะคะครับแล้วพอทานอยู่พอเข็มที่สามที่สี่ผ่านหมดเลยอ๋อจากความลำบากของการที่จะต้องเพิ่มเกล็ดเลือดด้วยการมานั่งกินไข่ขาวใช่มีคนคุณตุ้ยแนะนำให้บิมสีอะไรฮะ อีสีเขียวแคปซูลนะคบแล้วก็น้ำบังคุดนะคะและพร้อมกับน้ำบังคุดวันละสามเวลาใช่ค่ะมื้อละสามสามแคปซูลนะคะื้นละสามแคปซูลวันหนึ่งเก้าแคปซูลนะคะปรากฏเข็มที่สามเข็มที่สี่เข็มที่สี่ก็ผ่านค่ะผ่านใช่ค่ะกรณีนี้เนี่ยคือบิมเนี่ยเข้าไปช่วยเบื้องต้นก็คือต้องการเพิ่มเกล็ดเลือดวัตถุประสงค์แรกถูกต้องไหมใช่ค่ะอ่าวัตถุประสงค์แรกคือต้องการเพิ่มเกล็ดเลือดมันเข้าไปทําอะไรครับ ก็ประการแรกทีเดียวนะครับมันคงจะไปทําให้ไขกระดูกเนี่ยเริ่มสร้างเป็นเลือดมากขึ้นนะครับมันจสร้างอย่างไรไปทํำให้ไม่เกิดเลือดสร้างอย่างไรนี่อันนี้ก็คงต้องศึกษากันดูครับแต่เราพบว่าคนที่ทําคีโมนะครับตามโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยเวลาไประยะหนึ่งหมอก็จะหยุดแล้วก็ลองพยายามที่จะกระตุ้นให้มีไม่เลือดขาวเพิ่มขึ้นกินยาเพื่อจะสร้างเกร็ดเลือดครับแล้วบางคนก็ทําไม่ขึ้น พอกินเขาก็มากินบีมนะครับนะครับที่ชัดๆก็อยู่ที่มหาลัยเชียงใหม่นะครับมีลักษณะอย่างเนี้ยหลายรายนะครับมะเร็งเต้านมผลของนักวิจัยที่คอนโซเชียมซึ่งเป็นสมาพันธ์18สถาบันที่ทำงานมะเร็งของอิตาลีทดสอบผลิตภัณฑ์บิมของเรา4แคปซูลต่อวันนะครับในผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ยี <28 S 1> ่สิดคน,นคแล้วก็เทียบกับอีกยี่คนที่ใช้คีโมครับผลออกมามะเร็งเต้านมยุบในห้าอาทิตย์ในหอาทิตย์ครับแล้วของเราสี่แคปซูลนะครับสีคบแคปซูลของเราไม่ถึงร้อยบาทในเวลาในเวลาห้าอาทิตย์ ของเราดีกว่าก็คือไม่มีผลข้างเคียง oh. เพราะนั้นประสิทธิภาพมันชัดเจนขณะนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีการสัมมนาที่อิตาลีครับก็ถแถลงข่าวที่อิตาลีไปแล้วก็อีกสามเดือนข้างหน้าก็คงจะมีการตีพิม,มพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยนี่ออกมาแล้วก็จําหน่ายในอิตาลีครับก็บบในในส่วนของเราเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมสมาชิกของเราเนี่ยเดินเข้ามาพร้อมกับ เห็นแล้วทรมานมากนะฮะคือคุณอ้วนที่อยู่ในนี้ก็เคยพามาออกมาจากสถาบันมะเร็งก็เป่งมาเลยนะฮะโอ้แล้วก็ภายในอาทิตย์หนึ่งอ่ะขับมาหาอีกทียุบไปเลยอืก็เห็นเห็นกระตานะครับซึ่งตรงเนี้ผมผมคิดว่าอาจจะเป็นกรณีเจ้ามะเร็งเต้านมมะเร็งที่หายเร็วที่สุดเพราะรมมนเห็นประจักษ์กับสายตาที่อื่น,ม,นมันมองไม่เห็นคือทั้งในประเทศเราก็เห็นด้วยตา ในต่างประเทศเขาก็มีการทดลองเป็นชาเป็นจังอยู่แล้วครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่หมายว่าต้องเป็นมะเร็งที่เต้านมเท่านั้นนะครับที่อื่นก็ก็ได้ก็เพียงแต่ว่ามันเห็นชัดอืเห็นชันอย่างอื่นก็ต้องใช้ไอ้ทิวมาร์เกอร์เป็นตัววัดมาวัดอีกทีหนึ่งนะครับเสียดายไหมฮะอ๋อไม่ค่ะฟังแบบนี้แล้วโอ้โหเป็นผมผมเสียดายนะทำไมไม่เจออาจารย์ก่อน เสียตายมันก็คือไม่ได้แล้วอะคะอ่ะตอนนี้เพราะว่าตัานไปแล้วแต่ทุกวันนี้ก็คือให้คีมโมผ่านเรียบร้อยผ่านค่ะแล้วก็ร่างกายร่างกายแข็งแรงปกติทุกอย่างอะค่ะดูเหมือนไม่เคยไม่ไม่เป็นคนที่เคยได้รับคีมโมเลยนะฮะอ๋อตอนนี้ผมมันยาวแล้วะค่ะผิวพันธ์่เปล่งปลั่งไม่ ตอนที่ให้คีโมนะคะตรงนิ้วมืออย่างเงี้ยตรงตามข้อนี้นะคะครับจะดําค้ำและเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอแล้วก็ผิวตรงนี้ก็จะแห้งนะคะคครครัับบพอได้ทานตัวนี้ขึ้นมาเนี้ยจากดํากลายเป็นสีเหลืองเหลืองแล้วก็จะชมพูจางๆออกไปเลยอะคะ่ะทุกวันนี้ยังบีมอยู่ค่ะทานยังไงฮะก็ทานตอนเช้าอะค่ะก่อนอาหารว,<อ>หวันละหนึ่งวันละหนึ่งจะเพราะว่าร่างกายแข็งแรงแล้วเวลา ไปเจาเลือดนะคะไม่มีแล้วอะค่ะครับทุกวันนี้ไม่มีแล้วแต่ไม่มีค่ามะเร็งแล้วใช่ค่ะแต่ก็ยังนัดสามเดือนแล้วก็หกเดือนนะคะพึ่งพึ่งถึงหกเดือนอืเก็ไม่ได้เจาะเลือดแล้วค่ะครับก็ขอให้แข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่มีมาเร็งกลับมาอีกนะขอบคุณค่ะนะครับขอบคุณมากครับคุณกายครับ